การขอโอนผลการเรียนหรือการยกเว้นการเรียนรายวิชา สำหรับนักศึกษาปีหนึ่งที่เข้ามาและเคยศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่น ๆ หรือศึกษามาแล้วจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต แต่ยังไม่สำเร็จการศึกษา และมาเข้าศึกษาใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถดำเนินการขอโอนผลการเรียนหรือการยกเว้นการเรียนรายวิชาได้ ให้ดำเนินการในภาคเรียนแรกที่เข้าศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดให้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนรายละเอียดหรือเงื่อนไขต่างๆนะคะ นักศึกษาสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ข้อบังคับของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ซึ่งมีในคู่มือนักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน้า หกสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการขอโอนผลการเรียน หรือการยกเว้นการเรียนรายวิชานะคะ ภายในภาคเรียนแรก นักศึกษาขอรับคำร้องที่งานบริการการศึกษา เพื่อกรอกรายละเอียดพร้อมกับแนบใบแสดงผลการเรียน แล้วนำมาส่งที่งานบริการการศึกษาค่ะ หลังจากนั้นงานบริการการศึกษาจะรวบรวมคำร้อง เพื่อเสนอตามลำดับขั้นตอน เมื่อเอกสารของนักศึกษาได้รับการอนุมัติแล้ว เราจะบันทึกรายวิชาที่ได้รับการอนุมัติเข้าสู่ระบบ นักศึกษาสามารถตรวจสอบผลการอนุมัติผ่านระบบบริการการศึกษา โดยไปกดที่ปุ่มผลการศึกษา แต่มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ นักศึกษาไม่ต้องลงทะเบียนเรียนรายวิชาที่ได้รับการอนุมัติโอนผลการเรียนหรือยกเว้นการเรียนรายวิชา ในกรณีที่ลงทะเบียนซ้ำต้องดำเนินการขอถอนรายวิชานั้นออก หรือถ้าพ้นกำหนดเวลาเพิ่มถอนรายวิชาไปแล้ว ให้ขอยกเลิกรายวิชานั้นๆค่ะ